ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระเยยธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐทั้งหลายขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศีลโชโตและขอเจริญพรญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลายนะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาตมาภาพพระเสถียรพงศ์พีรพัฒโตจะได้นำหน้าที่มานำเสนอรายการปฏิทินธรรมประจำวันนะโยมนะสำหรับวันนี้ครูบาเองก็ถือโอกาสมาทักทายไถ่ถามญาติธรรมทุกๆท่านผ่านรายการปฏิทินธรรมประจำวันกับวันนี้วันที่สองแล้วของเดือนวันที่สองเดือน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 วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์วันที่สองเดือนที่สองของปีเนาะสองกุมภาพันธ์สองห้าหกหกขึ้นสิบสองค่ำเดือนสามปีขานวันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันพฤหัสขึ้นสิบสองค่ำเดือนสามปีขานนะโยมนะกับรายการปฏิทินธรรมประจำวันครูบาดิโดได้มาทำหน้าที่ทางตรงนี้เนาะกับช่องทางการรับฟังการสื่อสารธรรมะการบรรยายธรรมกับช่องทางทางสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมอำเภอพังโคน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ช่องทางแรกเป็นช่องทางหลักเนาะที่ญาติธรรมแล้วก็ญาติโยมสามารถรับฟังกันได้ในแถบอำเภอพังโคนแล้วก็อำเภอใกล้เคียงอาทิเช่นอำเภอวานอนอำเภอพันนาอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอวาริชภูมิอำเภอสองดาวอำเภอสว่างแดนดินอำเภออะไรอีกล่ะอำเภอเจริญศิลป์บ่เนาะก็นั่นแหละก็แถบนี้ก็จะฟังกันได้อยู่เนาะแล้วว่าอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทาง YouTube เนาะพุทธสมาคมอำเภอพังโคนกดเข้าไปในช่อง YouTube ก็สามารถรับฟังทั่วโลกได้เช่นกันแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็แอปพลิเคชันบน Play Store ชื่อว่าแอปเป็นแอปพลิเคชันสีเหลืองๆชื่อว่าแอปวิทยุสร้างขุยสามารถโหลดมาไว้รับฟังกันได้รับฟังได้ทั่วโลกกันเลยเนาะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนซอกไหนถ้าขอให้มีอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปก็สามารถรับฟังกันได้นั่นคือช่องทางแห่งการติดต่อสื่อสารในการรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมคำเทศคำสอนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศีลโชโตนะโยมนะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับวันนี้สบายดีไหมเอ่ยทักทายไถ่ถามญาติธรรมทางบ้านสักหน่อยหลายคนบอกว่าสบายดีอยู่ครูบาดีโดเอ้ยว่าซั่นนะยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมเดินหน้าตามแนวทางคำเทศคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วันนี้ท่านบอกว่าวันนี้เราเดินมาทางมาถึงจุดไหนแล้วกับเส้นทางเดินของชีวิตที่ผ่านมาวันนี้ตื่นแล้วหรือยังต้องถามยายว่าตื่นแล้วหรือยัง ตื่นจาก ความหลับไหลลุ่มหลงตื่นจาก กิเลสตัณหาราคะที่มันเล่นมาเรามาทั้งชีวิตนี่ ตื่นแล้วหรือยังครูบาขอตั้งคำถามตัวใหญ่ๆตัวเท่าศาลาพุทธศาลาพุทธสมาคมนี่แหละ คำถามตัวใหญ่ๆเลย ตื่นแล้วหรือยัง ตื่นรู้ตื่นจิตตื่นใจ แจ่มใสตามธรรม สะพรั่งสดใหม่สดชื่นตื่นรู้เบิกบาน แจ่มใสตามธรรมแล้วหรือยังครูบาขออนุญาตตั้งคำถามก็แล้วกันเนาะ หลายคนบอกว่าตื่นแล้วครูบาดีโดเอ้ยโอ้ยสาธุด้วยสาธุกับโยมพ่อโยมแม่หลายๆท่านที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะหลวงพ่อแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ตื่นและตื่นจากความหลับไหลลุ่มหลงต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่เราหลงเข้าใจผิดว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่ที่เรา เอ่อละเมอเพ้อฝันที่เราปรุงเราแต่งที่เราจำได้ไหมรู้ว่านั่นคือเรานี่คือของของเรายึดมั่นถือมั่นผูกติดยึดติด ทำให้จิตลงต่ำอีกมีแต่โทษมีแต่สิ่งที่เป็นอกุศลเพราะฉะนั้น ตื่นจากการหลับไหลจากสิ่งเหล่านั้น บางคนตื่นแล้วล่ะจากสิ่งที่เป็นความชั่วความอบาย สิ่งที่เป็นอกุศลตื่นแล้วแต่ก็มาติดอยู่ที่ ความดีกิเลสผู้ดีกิเลสสายขาวก็มาติดมาลังไว้อีกเห็นไหม มันยากนะกว่าจะเข้าถึงเส้นทางสายอริยมรรค บางคนตื่นแล้วล่ะบอกว่าตื่นแล้วจากทางทางอกุศลและก็อกุศล ดีชั่วขาวดำตื่นหมดแล้วว่าอย่างนั้น ตอนนี้ติดอะไรอ่ะมาติดที่สมาธิของฤาษีเห็นไหมติดที่พรหมโลกอีกเขาเนี่ย ยังมีเรายังมีของคู่ เดินเดินทางสายนิพพานอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงนิพพานคิดว่าตัวเองถึงแล้วแต่ยังไม่ใช่ยังมาติดอยู่ตรงฤาษีการปฏิบัติธรรมการทำสมาธิแบบฤาษีตายไปก็โผล่บนพรหมโลกเนาะโดนดองอยู่นั่นแหละ โดนดองอยู่ตรงนั้นดองในความเป็นพรหม ยังมีเรากับของคู่ยังมีเรากับความเอิบอิ่มยังมีเรากับสมาธิ ยังมีเรากับอะไรต่างๆอยู่หรือไม่ วันนี้ครูบา ก็ขออนุญาตบรรยายธรรม สำหรับวันนี้นะประเด็นที่ยกขึ้นมาก็ ครูบามีหัวข้อข้อหนึ่งที่จะหยิบยกมาเป็นประเด็นทางธรรมก็คือว่า มีหนึ่งคำถามอยากจะถามญาติโยมว่า มีมีหนึ่งมีหนึ่งมีไม่ใช่คำถามหรอกแต่ว่าจะเป็นประโยคประโยคหนึ่ง เป็นประโยคที่เตือน เตือนโยม ที่อยู่ทางบ้าน เป็นประโยคที่ว่า ระวังโดนดองนี่ ระวังโดนดองเด้อ ระวังสิโดนดอง มันแปลว่าอย่างครูบาดิโดอันนี้เป็นประเด็นทางธรรมครูบายกมาวันนี้ ระวังโดนดองท่านบอก ระวังโดนดองในวัฏฏะสงสาร ไม่พอระวังโดนดองใน ในชีวิต ในชีวิตของการแต่งงานอันนี้ก็โดนดอง <laughs> ในชีวิตของการมีลูกโดนดอง เห็นไหม เพราะฉะนั้น คนที่ตื่นจากการเดินโดนดองนี่คือผู้ที่ประเสริฐวันนี้เราจะมาอธิบายคำว่าโดนดอง เหมือนกับ ผู้ที่ ท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านคิดว่าท่านได้นิพพานแล้วนี่หลายๆท่าน ยังมีเราเอิบอิ่มเต็มเปี่ยมอยู่กับสมาธิ ดำดิ่งอยู่ในรถของสมาธิ ขณะตายในขณะที่จิตเป็นสมาธิก็โผล่พรหมโลก คิดว่าตัวเองถึงนิพพานแล้วแต่ยังมีความเป็นเรา อยู่ ตรงพรหมโลก มีความเป็นเราอยู่ที่พรหมโลก นั่นยังไม่ถึงนิพพาน อันนั้นคือโดนดองในในในเรื่องของวัฏฏะสงสารในเรื่องของ สัตว์โลกที่อยู่เหนือสุด นู่นพรหมโลก เนาะชั้นพรหมมีเท่าไหร่ก็ว่ากันไป วันหนึ่งเมื่อหมดหมดบุญเมื่อหมด เหตุปัจจัยที่ต้องอยู่บนพรหมโลกก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมายังสวรรค์กลับมายังโลกมนุษย์อีกเห็นไหมความไม่เที่ยงแต่มันนานมากโดนดองตรงนั้นมันนานเหลือเกินไม่รู้ เท่าไหร่กี่กับกี่กันเราก็ไม่รู้เนาะนั่นแหละ นั่นคือเรื่องราวของวัฏฏะสงสาร และทีเนี้ยการโดนดองที่ครูบาดีโดพูดถึงในทางโลกของเราเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะ การโดนดองในลักษณะของ การใช้ชีวิตประจำวัน การโดนดองลักษณะของการแต่งงาน <laughs> การโดนดองลักษณะของการมีลูก เห็นไหม คือการที่ไม่เป็นอิสระจากทุกอย่าง เราถูกเหยื่อเหล่านี้ล่อเข้าไปติดกับดักติดล่างแหคิดว่าตัวเองเดินถูกทาง แต่ไม่ใช่ หลวงพ่อบอกแต่งงานเท่ากับหาเรื่องนะคำนี้มัน มันติดใจครูบามันสะกิดหัวครูบามากๆครูบาเลยไม่แต่งงาน เห็นไหมหาเรื่องยังไงเห็นไหม นั่นแหละก็เคยพูดมาหลายครั้งละเรื่องราวของการแต่งงาน เนาะ ไทยบ้านบอกว่าอ้าวทำไมไม่แต่งงานสักทีนึงว่าอย่างนั้น หาเอาเมียส่วนตัวเนาะสมัยเป็นโยมเออ คือบอกแต่งงานสักเทื่อสันอยากอุ้มหลานแล้วจังสันจังสี่เห็นไหม จะเป็นลักษณะนั้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มาฟังคำเทศคำสอนแล้วเราก็เลยรู้ซึ้งถึง ลักษณะของ ใจที่มันเหมือนกับ ไม่เป็นอิสระ เราต้องถูกคนคนนั้น เอาร่างกายธาตุขันธ์ของเรานี่ไปสนองความต้องการของเขาให้ได้ ผ่านความอยากผ่านความ ใคร่ผ่าน การง้อการงอนผ่านอะไรที่ต้องรายงานกันตลอด ชีวิตคู่ สำหรับครูบาแล้วมันเหมือนกับการ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอิสระ มันเหมือนกับนั่นแหละ เราก็ว่ากันไปเราไม่ขอลงรายละเอียดนะเราให้ทุกท่านรู้กันเอง นั่นคือลักษณะของการโดนดอง เพราะฉะนั้นครูบาจะเป็นอิสระกับสิ่งเหล่านั้นครูบาต้อง ต้องไม่โดนดอง <laughs> เนาะ นี่แหละก็ก็เลยยกมาเป็นประเด็นทางธรรมว่าระวังโดนดองคุณจะอยู่กับสิ่งไหนคุณก็อยู่กับคุณก็จะเดินโดนสิ่งนั้นดอง อยู่กับงานก็โดนงานดอง แต่ละวันไม่มีเวลามารู้ตัวเองหรอก คลุกคลีกับงานก็งานงอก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 ทำงานยันเช้ายันค่ำงอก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  เห็นไหม อยู่อยู่กับเครื่องเสพต่างๆเราก็จะโดนสิ่งเหล่านั้นมันดองเราไว้ โดนมันดองโดนมัน คือมันมันจะเป็นเครื่องเสพเครื่องล่อที่ หลอกล่อให้เราติดกับมันอยู่อย่างนั้น อย่างคนเล่นฟุตบอลเนี่ย ก็โดนฟุตบอลดอง <laughs> ก็โดนดองนั่นแหละ ไม่เล่นไม่ได้อืม อย่างคนติดเกมก็ติดเกมโดนเกมดองอ่า ดองอย่างนั้นแหละมันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่มันจะอยู่ในลักษณะของเออ สิ่งที่มากระตุ้น ให้จัดให้จิต ให้จิตมันมีความสุข ให้จิตมันสนุก แล้วไปไหนไม่ได้นะคราวนี้โดนเกมดองก็เล่นแต่เกมนั่นแหละแต่ละวันเห็นไหม บางคนเป็นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าระวังโดนดองสำหรับวันนี้ครูบาอยากจะมากระตุ้นใจในลักษณะของการ ออกมาพูดในลักษณะของว่า จริงๆแล้วจิตที่เป็นอิสระนะคือจิตที่มีความสุข ครูบาไม่ได้ห้ามว่า อ้าวอยากมีความรักนะครูบาถ้าครูบาพูดอย่างเงี้ยก็แสดงว่าครูบาไม่ได้สนับสนุนให้คนมีความรักกันนะดิครูบาไม่ได้ห้าม รักกันได้ แต่อย่ารักกันแบบเสพสนองกิเลสตัณหากันขนาดนั้นเพราะไม่ได้ดั่งใจก็ฟาดฟันกัน รักกันด้วยจิตที่เป็นอิสระได้ไหมให้เกียรติกันให้พื้นที่ส่วนตัวกันให้ ให้เวลาให้เกียรติให้ความเข้าใจ ให้ คือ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 ไม่ต้องมาฟิกกันขนาดนั้น ครูบาก็เลยโอ้ยยอมเลยกับระบบโลกกับระบบ ครอบครัวกับระบบความรักครูบาจะมีความรักได้นะครูบาเคยคิดว่าตัวเองมีความรักได้แต่ว่าต้องเป็นความรักที่ เข้าใจกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมาคอยจับผิดว่าเป็นไปไหนเนี่ยทำไมไม่กลับบ้านสักทีนึงทำไมตั้งอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้จะอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ไม่เป็นอิสระครูบาไม่อยู่นะไม่ขอมีถ้าจะเพราะฉะนั้น เมื่อก่อนนะนะตอนตอนที่เป็นตอนที่เป็นโยมเพราะฉะนั้นครูบาตั้งตั้งตั้งอุดมคติไว้เลยว่าถ้าจะมีความรักเนี่ยคนที่จะเป็นคู่ของเราต้อง ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวของเราให้มากๆไม่ใช่โทรตามจิตตามตามตลอดไม่ได้ เราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็มีเวลาที่จะใช้ ไปในสิ่งที่เรา ชอบเช่นอ่านหนังสือไปร้านหนังสืออะไรเงี้ย ไปร้านน้ำชาอะไรเงี้ยไปชงชา ชงชา ดื่มแล้วก็ไปมีหนังสือเล่มโปรดสักเล่มนึงไปอ่านหนังสือไปเข้า ชมรมรักสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ไป ไปค่ายอาสาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครูบาจะชอบอะไรประมาณเนี้ย กะกะกินกินชิปเป๋งรักโลกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เนาะครูบาจะเป็นสายสายหอบสายหิ้วสายรักโลก <laughs> สายถุงผ้าถือถุงผ้าไปไหนต้องมีถุงผ้าด้วย เจอเจอเศษพลาสติกตามสนามหญ้าสวยๆครูบาจะเก็บทันที ครูบาตั้งแคมเปญไว้ว่าสนามหญ้าสวยๆไม่ควรมีพลาสติกแม้ชิ้นเดียว เจอเศษพลาสติกตามสวนสาธารณะครูบาก็จะเก็บ ครูบาจะเป็นคนที่ เอ่อ save world รักโลก <laughs> หอบหิ้วถุงผ้าอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ว่ากันไปนั่นคือเรื่องราวของวิถีโลกเพื่อจะโยงเข้ามาสู่ธรรมะ เนาะ นี่แหละ ก็เลยเป็นประเด็นทางธรรมแล้วก็อยากจะมาตอกย้ำให้ญาติธรรมทุกทุกท่านได้มองกับเรื่องราวที่ผ่านมาครูบาไม่ได้บอกว่าการมีชีวิตการการมีชีวิตคู่การมีครอบครัวเป็นสิ่งที่ผิดครูบาไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ครูบาแค่กระตุ้นใจแค่ว่า จะเป็นไปได้ไหมถ้าการมีชีวิตคู่นี่ คู่ของเราจะให้อิสรภาพกับเรา มากๆและให้ความเข้าใจให้เกียรติกัน ครูบาเองก็ให้เกียรติ สมมติว่าครูบามีแฟนตอนสมมติว่าเป็นเป็นโยมนะสมมติว่าเป็นโยมครูบาเองก็ให้เกียรติแฟนครูบาแฟนครูบาก็ให้เกียรติเราต่างคนต่างให้เกียรติกันแล้วก็ ให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ไม่ได้มาฟิกตายตัวว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นต้องกลับบ้านในเวลานี้ไงอ่าอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นคงคงไม่ยอมมี คงอยู่เป็นโสดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่รักอิสระมากๆแล้วก็ ชอบความเป็นอิสระภาพมี ชอบความเป็นอิสระกับทุกอย่าง ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็พยายามที่จะ ไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวกับอะไร มากเกินไป ช่วยคนก็ช่วยแบบเบาๆบางๆช่วยแอบช่วยด้วยนะช่วยคนเนี่ย ช่วยโดยที่ช่วยโดยที่ไม่ต้องให้เขารู้ว่าเราช่วย เขาจะได้ไม่คิดว่าเขาติดค้างบุญคุณเราเป็นขนาดนั้นนะ เออเป็นอย่างนั้น ช่วยใครก็บางทีก็ ช่วยไปก็ช่วยแล้วแล้วก็แล้วไม่ต้องมาแบบมาตอบแทนอะไรกันก็ได้อะไรเงี้ย เป็นความดีอ่อนๆความดีจางๆแต่เป็นการทำเต็มที่แต่ผลออกมานี่ขอรับแบบอ่อนๆจางๆเราไม่ต้องการแบบว่าอยากได้ผลของการกระทำที่มัน ขนาดนั้น ก็เลยนี่แหละ อยากจะมาชวนทุกท่านให้ ละลายคลายจางความเป็นตัวตนลง วันนี้เส้นทางสายแห่งการปฏิบัติ หลายคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน การดูตัวเองการปฏิบัติธรรม บางคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องมานั่งสมาธิหลังขดหลังแข็งในศาลาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงที เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง มาเดินจงกรม พอถึงวันกำหนดกลับก็แยกย้ายกันกลับบ้านกิจกรรมมีแค่นี้ฟังธรรมก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างกิจกรรมมีแค่นี้ไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นความเข้าใจผิดมหันต์ ความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติธรรม สิ่งแรกเหนือสิ่งอื่นใดเลย เป็นความเข้าใจก่อนเราเข้าใจยังไงเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจธาตุสังขารเข้าใจขันธ์ห้าเข้าใจอริยสัจสี่แค่ไหนและเข้าใจว่า เกี่ยวกับความเป็นเราความเป็นตัวเป็นตนที่มันเกิดขึ้นที่มันปรากฏให้เห็นอยู่ทุกเมื่อชั่ววันเนี่ย มันคืออะไร และความยึดมั่นถือมั่นความกลัวความหวงความห่วงความยึดติด ความตนีทีเหนียวความเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นนี่ มันคืออะไร และเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ แล้วมองมาเห็น ลักษณะของวัฏฏะสังสงสารคือกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก เพื่อที่จะโยงเข้าไปสู่หลักอริยสัจสี่คือแนวทางแห่งความพ้นทุกข์สี่ประการทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เนาะ นี่แหละครูบาถึง อยากจะกระตุ้นแล้วก็อยากจะให้ความสำคัญ เกี่ยวกับ เส้นทางเกี่ยวกับการเดินไป บนเส้นทางแห่งการปฏิบัตินั่นเองนะโยมนะ อ่ะเข้าสู่ช่วงนี้ก่อนแล้วกันเนาะครูบาได้หยิบยกเอานี่แหละ ประเด็นทางธรรมก็เป็นวันนี้ง่ายๆเอ่อหัวข้อวันนี้ท่านบอกว่าคิดไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้จักควบคุมคำพูดและการกระทำท่านบอกเนาะ คิดไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้จักควบคุมคำพูดและการกระทำบทความจากอาจารย์พระศิลป์อินทรวงศ์เนาะ ท่านบอกว่ามนุษย์เราไม่ได้เกิด มนุษย์เราไม่ได้คิดดีตลอดเวลาทุกคนคิดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา การควบคุมคำพูดและการกระทำจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากเราคิดไม่ดีแต่ให้มันหยุดอยู่แค่ความคิด ผลเสีย ผลเสียหายก็แค่ความไม่สบายใจ แต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมตนเองความคิดไม่ดีแล้ว คำพูดหรือ คำพูดหรือการทำ ตามความคิด ความเสียหาย จะไม่หยุดแค่ความไม่สบายใจ แต่มันอาจลุกลามบานปลายทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ความเชื่อมั่นถูกทำลายหรือทำให้เราเสียประโยชน์ไปอีกหลายอย่าง คำว่าปากกับใจตรงกัน มองทางโลกก็ดูว่าเข้าท่าน่าคบดูมั่นใจ แต่ถ้าพิจารณาให้ดี ก็จะรู้ว่าการทำอย่างนี้ ก็ไม่ได้เข้าท่านัก ทุกๆคนมีสิทธิ์จะคิดอะไรก็ได้ แต่การกระทำและคำพูดนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยมีสิทธิ์จะคิดอะไรก็ได้ แต่การกระทำและคำพูดนะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่ ตัวคนเดียวในโลก และโลกนี้ก็ไม่ได้มีแค่คนที่เรา คนที่รักเข้าใจและให้อภัยเราอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่คิดไม่ได้ก็ให้ระวัง แต่เมื่อใดท่านบอกว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยคิดดีไม่ได้ ก็ให้เฝ้าระวัง อย่าพูดหรือทำอะไรไปตามความคิดที่ไม่ดีของตัวเอง อันตรายและความตกต่ำ อันตรายและความตกต่ำจะเกิดขึ้นในชีวิต ปัญหาต่างๆจะตามมาอีกมาก จากการที่เราไม่มีวุฒิภาวะ ไม่รู้จักควบคุมคำพูดและการกระทำของตนเองท่านบอกเนาะ แง่คิดจากเรื่องนี้ก็คือว่าความคิดไม่ดีมันเกิดขึ้นมาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า คำพูดหรือการกระทำนี่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ การกระทำและคำพูดเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราสามารถควบคุมได้ ความคิดนี่มันโผล่ขึ้นมาเราก็เห็น สิ่งที่ดีไม่ดีมันก็เป็นเจตสิก เราสั่งสมความรู้สึกลึกคิดแบบไหนมันก็โผล่ออกมาแบบนั้น แต่สิ่งที่เราพอควบคุมและมีสติที่จะแสดงออกได้คือคำพูดและการกระทำ อันนี้ให้ระมัดระวังนะโยมนะ ถ้าคิดไม่ดีแล้วเราแสดงผ่านคำพูดพรั่งพรูออกไปการกระทำก็ไม่ดีตาม การสร้างภพสร้างชาติมันก็จะเป็นเชื้อสะสม เป็นพีชะเป็นอนุสัยสั่งสมในขันธสันดานของเรากลายเป็นความตัวกลายเป็นความเป็นตัวเป็นตนกลายเป็นสิ่งที่จะไปสานต่อสันตติในภพชาติต่อไป ดีก็โอเคดีถ้าไม่ดีก็ลงต่ำลงอบายถ้าดีก็ขึ้นสู่ที่สูงภพใหม่สวรรค์ชั้นฟ้าก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็นำมาหยิบมากระตุ้นจิตกระตุ้นใจญาติโยมทุกทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องราวของการปฏิบัติ เกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวกับการสั่งสม สั่งสมแบบไหนมันก็แสดงออกมาแบบนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆเนาะโยมเนาะ ครูบาก็เลยอยากจะ ตอกย้ำแล้วก็ให้กำลังใจญาติโยมทุกๆท่านว่า วันนี้ เราสั่งสมความโกรธมากแค่ไหน การสร้างภพสร้างชาติเนี่ย สร้างภพชาติอย่างภพเนี่ยความโกรธเนี่ยโทสะเนี่ยสร้างภพ สร้างโทสะโกรธปุ๊บโทสะเกิดขึ้นละ ภพภพนี่คือโทสะ ภพนี่คือความเป็นเรา ภพนี่คือ ภพชาตินะการสร้างภพชาตินะภพคือความเป็นเป็นอะไรเป็นความโกรธชาติคือความเราตัวเราเนี่ย ชาติก็คือเราขณะโกรธปุ๊บร่างกายก็ หน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละนั่นคือธรรมชาติของความโกรธจิตใจก็ร้อนรุ่มกุ้มใจอาฆาตเครียดแค้นเห็นไหม นั่นคือเจตสิกในส่วนของ เวทนา เพราะฉะนั้น สร้างเชื้อแห่งความโกรธสั่งสมเชื้อแห่งความโกรธไว้เยอะ ร่างกายก็หน้านิ้วคิ้วขมวดผิวพรรณหยาบก้าน จิตใจก็หมองเศร้าอาฆาตพยาบาทเห็นไหม มันสังเกตกันได้นะสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมันสั่งสมเชื้อคุณงามความดีมันสำนึกรู้คุณสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องไปขอบคุณสิ่งอื่นใดก็ได้ขอบคุณอะไรก็ได้ที่มันอยู่ตรงหน้า ในหนึ่งหนึ่งวันนี่มันสำนึกรู้คุณสิ่งดีงามแล้วชีวิตจะพบเจอกับสิ่งดีๆนะโยมนะ เข้าร้านสะดวกซื้อเข้าเซเว่นขอบคุณพนักงานหน่อย เห็นคุณลุงเก็บขยะ เก็บขวดขอบคุณคุณลุงหน่อยทำให้บ้านเมืองสะอาดเห็นไหม ขอบคุณสำนึกรู้คุณเจอพระเดินผ่านหน้าบ้านทำไงอ่ะโอ้ยอนุโมทนาได้ด้วยถึงแม้ลูกช้างจะไม่ได้ใส่บาตรก็เถอะวันนี้เตรียมไม่ทันก็ไม่เป็นไรเห็นไหมจิตที่เป็นกุศลมันจะดึงจิตดึงใจมันจะชูตัวเองมันจะชู ชูตัวเองขึ้น พอชูตัวเองขึ้น กาย ผิวพรรณก็เปล่งปลั่งหน้าตาก็สดใส เมื่อไม่มีความโกรธ มีความปิติยินดีมีความอนุโมทนากับคนอื่น นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็มากระตุ้นจิตกระตุ้นใจ ญาติธรรมทุกๆท่านที่เดินทางสายอริยมรรค เดินทางสายแห่งการปฏิบัติธรรม มันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับผ้าเหลืองผ้าขาวแม่ชีหรือพระสงฆ์หรือ ลูกชาวบ้านที่มาบวชหรือ อุบาสกอุบาสิกาไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรอะครูบาดิโด มันขึ้นอยู่กับตัวปฏิบัติตัวเดียวกันคือการละลายตัวตนการละลายคลายจางการเร่งความเพียรตามแนวทางคำเทศคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศิลโชโตหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆก็ได้ที่ท่าน ที่ท่านส่งเสริมการปฏิบัติสายนิพพาน เนาะก็เป็นอะไรที่ประเสริฐมากๆอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านนะที่มีโอกาสมาเข้ากรรมฐานมีโอกาสมาปฏิบัติธรรม ครูบาเห็นแล้วครูบาก็ชื่นใจสาธุด้วย บางคนตั้งท่าไว้แล้วว่าจะมาอามาได้นะโยมนะวัดป่าสร้างคุยเนี่ยอย่างวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดกุมภาเนี่ยเราก็จัดกิจกรรม เข้ากรรมฐานอุบกิจปิดวาจาอุบกิจปิดวาจา ตลอดระยะเวลา หนึ่งถึง แปด เช้าวันที่หนึ่งถึงเช้าวันที่แปด เจ็ดคืนแปดวัน ของการบำเพ็ญภาวนาของการ จัดกิจกรรมฟังธรรมต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศิลโชโตสองทุ่ม หกโมงเย็นถึงสองทุ่มท่านก็จะลงมาเทศที่สถานีวิทยุเสียงธรรม เอ้ยไม่ใช่ท่านจะลงมาเทศที่ศาลาพุทธสมาคมอ่าแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระทั้งเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกานั่งรับฟังเทศสดจากท่านเนาะเป็นอะไรที่ประเสริฐมากๆบนเส้นทางสายอริยมรรคสายแห่งการปฏิบัติครูบาสาธุด้วยนะใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมก็มาได้เลยนะโยมนะ หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งก็มาอยู่ได้หลวงพ่อท่านสงเคราะห์อยู่แล้วล่ะเรื่องราวของขอให้ปฏิบัติขอให้มาปฏิบัติจริงๆเถอะไม่ได้มา กินมาเที่ยวมาเล่นมาเสพขอให้ปฏิบัติจริงๆหลวงพ่อท่านสงเคราะห์ เนาะ ที่นี่วัดป่าสร้างขุย ศาลาพุทธสมาคม ด้านหน้าก็มีสถานีวิทยุเสียงธรรม ที่เป็นสิ่งที่ นี่แหละค้ำจุนวัดไว้ ก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจให้บนสายทางปฏิบัติ ขอให้ มีความสุขนะในเนื่องในปีใหม่เนี่ยก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ศีลสติสมาธิปัญญา อุดมไปด้วยสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตอ่านี่แหละก็เลยมากระตุ้นใจโยมยายทุกท่าน ให้เดินตามทางเส้นทางสายอริยมรรคเส้นทางกรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็น ช่วยให้การกระตุ้นจิตกระตุ้นใจดีขึ้น สติสมาธิ ตรงนี้เป็นสมถะฝึก ฝึกไว้เหลาคมไว้เพื่อให้ปัญญามันเดิน สามแม่ทัพหลักที่จะทำให้เราเข้าถึงนิพพานที่จะทำให้เราเดินตาม คำเทศคำสอนหลวงพ่อได้อย่างถูกต้องมีสติสมาธิปัญญา สติสมาธินี่คือสมถะอันนี้เราฝึกฝนได้ ส่วนปัญญาคือวิปัสสนา เนาะเริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิก่อนเลย มรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดข้อแรกสัมมาทิฏฐิต้องเกิด เมื่อเกิดสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็จะ ได้มาเจริญสติสมาธิในส่วนของวิปัสสนาเอ้ยในส่วนของสมถะ หลังจากนั้นสมถะกับวิปัสสนาก็คู่กันไป สมสติสมาธิปัญญาก็ก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เนาะมันก็จะได้ ลักษณะของการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือเราก็จะได้ เมื่อสติ ตื่นรู้สติ สติหมายถึงธรรมชาติของของ อ่านี่แหละธรรมชาติของความตื่นรู้ กับสิ่งปรากฏที่อยู่ตรงหน้าเนาะ สติจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสมาธิตั้งมั่น ตั้งมั่นไปปัญญาก็เดินหลวงพ่อพูดอะไรก็เข้าใจเขาเนี่ย เข้าหูซ้ายไม่ต้องทะลุหูขวาเข้าหูขวา ไม่ต้องไม่มาทะลุหูซ้ายละ ก็จะเห็นธรรมชาติของ กฎเกณฑ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ชัดเจน และทุกท่านก็จะ โอ้มันเป็นอย่างนี้เองเนาะเราหลงมาทั้งชีวิตนี่ ไม่น่าล่ะอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ไม่นี่ไม่น่าล่ะคนนั้นถึงเป็นอย่างนี้ไม่น่าล่ะคนนี้ถึงเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอะไรที่ ต้องตระหนักให้ความสำคัญแล้วก็พยายามกระตุ้นจิตกระตุ้นใจพยายาม เอ่อเรียนรู้แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาปฏิบัติก็ได้เข้ามา มาเติมศรัทธามาเติมความเพียรมาเติมความเชื่อมั่นต่อพระพุทธศาสนา เพื่อให้ เพื่อให้ความเป็นเรา มันละลายคลายจางลงให้น้อยที่สุด อดีตผ่านมาแล้วจบดับไปหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ความเป็นเราตรงนั้นสารตติต่อกันมา ไม่เกี่ยวไม่มีใครเป็นใคร อนาคตยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงมันมากนัก เนาะ สักวันหนึ่งเราก็จะได้ นี่แหละ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมามาไม่ถึงเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมัน ให้มองทุกอย่างเป็นกลางๆนะโยมนะเดินทางสายกลาง อาเวลาหมดหมดเวลาและครูบาดิโดก็คงจะได้ลำลาไปแล้วนะสำหรับรายการวันนี้รายการปฏิทินธรรมประจำวัน ก็ขอยุติการทำหน้าที่ไว้เพียงเท่านี้นะโยมนะ ก็ขอ อ่านี่แหละส่งท้าย ขอให้ญาติธรรมทุกท่าน มีความสุขสมหวังทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการแล้วก็ เป็นเป็นปีแห่งความโชคดีนะโยมนะครูบาดิโดไปแล้วกับรายการวันนี้ ก็ ลำลาไปแล้วเจริญพร